อีกไม่กี่วันข้างหน้าจะครบรอบ หนึ่ง ปีของการเปิดปฏิบัติการพิเศษทางการทหารของรัสเซียบุกยูเครนแล้วนะครับ ตอนนี้เริ่มมีสัญญาณชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆ ว่ารัสเซียอาจจะเปิดปฏิบัติการบุกโจมตียูเครนรอบใหม่ ในวาระครบรอบ หนึ่ง ปีนะครับ อาจจะเกิดขึ้นอย่างเร็วที่สุดภายในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ นี่เป็นตัวเลขจากการประเมินของทางการยูเครน แต่ยังต้องจับตาดูสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดนะครับ แต่สัญญาณมันชี้ให้เห็นถึงความตึงเครียดมากขึ้นเรื่อยๆ หลังจากประธานาธิบดีโวโลดิมีร์เซเลนสกี้เดินสายเยือนอังกฤษ และอีกสองประเทศในยุโรปทั้งฝรั่งเศสและเบลเยียมครับ ทั้งสามจุดผู้นำยูเครนได้ร้องขอให้ชาติพันธมิตรตะวันตกส่งอาวุธเพิ่มเติม และอาวุธนั้นก็คือเครื่องบินขับไล่ประสิทธิภาพสูง รวมถึงอาวุธพิสัยไกลเพื่อนำมาใช้สกัดกั้นการรุกคืบของกองทัพรัสเซียด้วยนะครับ แต่ตอนนี้บรรดาพันธมิตรต่างๆ ยังสงวนท่าทีเกี่ยวกับการส่งเครื่องบินรบให้กับยูเครน แน่นอนครับ เพราะว่าผู้นำหลายชาติมองกันว่าการส่งเครื่องบินรบให้ยูเครนจะเป็นการเพิ่มความขัดแย้งมากยิ่งขึ้น แล้วก็อาจจะดึงนาโต้เข้าสู่สงครามกับรัสเซียโดยตรง เพราะฉะนั้นการตัดสินใจจะต้องทำอย่างถี่ถ้วนนะครับ ทางฝั่งของรัสเซียเองก็มีความเคลื่อนไหวออกมาเหมือนกันหลังจากที่ผู้นำยูเครนเดินสายเยือนยุโรปและอังกฤษเสร็จสิ้นลงนะครับทางโฆษกทำเนียบประธานาธิบดีรัสเซียระบุว่าการที่พันธมิตรตะวันตกส่งเครื่องบินรบให้ยูเครนจะยิ่งทำให้ยูเครนทุกข์ทรมานจากการทำสงครามในครั้งนี้มากขึ้น ขู่มาแบบนี้ก็น่าจับตามองต่อไปนะครับว่าบรรดาชาติพันธมิตรทั้งหลายจะตัดสินใจอย่างไรเกี่ยวกับการส่งเครื่องบินรบให้ยูเครนครับ